เบื่อว่ะ ฟังธรรมะดีกว่า
สวัสดีครับสมาชิกชมรมคนชอบ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยอยากจะดูแต่
ใครส่งอะไรมาวะ